รู้ไหม ของขวัญในไลฟ์สดเนี่ย เปลี่ยนเป็นเงินได้ง่ายกว่าที่คิด วันนี้มาแชร์ สาม ทริคง่ายๆ ที่ใครๆ ก็ทำตามได้ สร้างคอนเทนต์ให้โดนใจ คิดสิว่าอะไรที่คนดูอยากดู อยากเห็น แล้วทำให้มันออกมาดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง เต้น เล่นเกม หรือแม้แต่คุยเล่นๆ ก็ได้หมด ขอแค่เป็นตัวของตัวเองและสนุกไปกับมัน ปฏิสัมพันธ์กับคนดู อ่านคอมเมนต์ ตอบคำถาม ขอบคุณทุกของขวัญที่ได้รับ แสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจ และเห็นคุณค่าของพวกเขา การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนดู จะช่วยให้พวกเขากลับมาดูไลฟ์ของคุณอีกเรื่อยๆ และพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดไปเลยว่าอยากได้ของขวัญอะไร หรืออยากได้ยอดสนับสนุนเท่าไหร่ แล้วบอกคนดูไปตรงๆ อย่างสุภาพ เช่น วันนี้อยากได้ของขวัญรูปดอกไม้จังเลย หรือถ้าได้ยอดสนับสนุนถึงจะทำกิจกรรมพิเศษ จำไว้ว่าการสร้างรายได้จากของขวัญในไลฟ์สดต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ แต่ถ้าคุณมี passion และทำอย่างตั้งใจ รับรองว่าสำเร็จแน่นอน ลองเอาไปทำตามกันดูนะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วย จะได้ไม่พลาดทริคดีๆ แบบนี้อีก